แบ
Blair.
Yo CJ
รู้สึกผีนี่อันเดียวที่ใช้กับอันนั้นเลยป่ะแจมไม่ได้คุยอะ
อะไร
ไอ้ผีอันแรกอะที่เราเล่นกันนะเวลาพิมพ์คุยก็พิมพ์อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ พิมพ์เอา Roblox
นี่เผื่อคนไม่ได้ทำใหม่
เหมือนเดิม เอากล้อง โอเค เอากล้องผิดอัน
สมุดมาแล้ว
อ่ะเอา EMS มา
นี่กล้องไปแล้วไอ้น้อง
หมดสื่อวิญญาณพร้อม
EMS พร้อม
มาเอาไงเดี๋ยวไม่เอาไงเอาอะไรบ้างอะไรบ้าง
ผมเอานี่ไป ลายนิ้วมือ
เอเจ้
ลาย
เอา EMS มาแล้วเว้ยเอามาแล้ว EMS อ่ะ
โอเคงั้นกูเอานี่
<laughs> มึงยังไม่ไปไหนนะมึงถามนะเว้ย
กูเอาเพิ่มมา
มันตอบเปล่าวะมันเสียงเขาแค่ข้างหูกูอีกแล้วอ่ะกูไม่ชัวร์ว่ะไอ้เหี้ย
เหี้ยหาที่อยู่ไม่เจอมึงถามแล้วอ่ะ
ไปหาที่ก่อนเถอะไปหาที่ก่อนเถอะ
แม่งเขาแค่อีกแล้วเนี่ยไอ้แชมป์ต้องปั่นเปล่าวะ
เฮ้ย เฮ้ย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 
ไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ได้แล้วฝันกูเป็นจริงไอ้เหี้ย
โอ้
มันไม่ได้อยู่ห้องนี้นะ
ใช่ไง
ถามมันเลยเดี๋ยวมันก็ตอบเป็นไง
เอาเลย
ไอ้ไม่ได้อ่านอีกแล้ว
เลยแล้ว
เอามาเอาเลยนะ
เปิดก่อน
อ้าว
เอ้ยเจอห้องแล้ว
เอามึงไม่คุยเลยทีนี้
0.0.25
โอเค
เอาคุยดิ
เฮ้ย มันแห่ข้างหูอ่ะมันท้ออ่ะ
คุยดิ
ไป
Bedroom
ห้องนอน
ตอน
ก็ห้องเมื่อกี้ที่กูอยู่อ่ะ
เอ bedroom
ห้องนอนไหนวะเป็นโต๊ะซ้ายขวา
ห้องข้างๆเลยข้างๆไอ้เนี่ยที่มึงเล่นเนี่ย
เนี่ยเหรอ
เดิน กูว่างกล้องมาแล้วอ่ะ
ห้องนอน
ตรงนี้เหรอวะ ไอ้กูก็เดินมาแล้วนะแล้วเมื่อกี้มันไม่มีวะ
ห้องเขียวๆเว้ยห้องนอนเขียว
อ้าวไม่ใช่แล้วทางนั้น
ๆมีออฟ
นี่มันสีฟ้า
มี ออฟมีออฟออฟหนึ่งแล้ว
ห้องไหนวะ
เนี่ยเหรอ วะไม่ใช่
ฟ้า
ห้องไหนวะ
เอ้า
เดี๋ยวไป
bedroom
ไม่เจอเดี๋ยวไป
ตรงมาเลยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายอีกทีว่ะ
ตรงเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเอาใช่ไหมตรงเลี้ยวซ้ายใช่ไหม
อ๋อห้องนี้
อ๋อ ห้องพ่อแม่ เอ๊ะ
โอเคสามขีด
ไม่เจอลายนิ้วมือ
สามขีดสามขีดอยู่ในแถวตรงนี้เว้ยในแถวตรงนี้
ผีกำลังทำอะไรที่อย่าง
แถวทางโดนเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวกูปักนี่ไว้ก่อน ปักตะไคร้ก่อนนี่
ตีด
ภาพมึง
ฆ่าเหรอ
ตีดเลยตีดเลย
ฆ่า
โอ้แสดงว่าอยู่ข้างหน้าเราอะดิ
มาเดมาเด
จริงๆมึงเข้ามาไอ้น้อง
รอ
โดน
ตีดตีดตีด
ที่เจ็บเปิดประตูนะเว้ยแต่มันจะเปิดบางตัว
อ๋อต้องปิดไฟก่อน
เอาไปมาโอ๊ตทำหน้าที่แทนแชมป์เฉย
อยากสื่อไงกูอยากคุยกับผีไอ้
นี่เรียบร้อย
โดนหักคอไม่
เฮียคุณริวอ่ะ
หรอก ริวภาคใหม่มาแล้ว
เออ เอาเลยเอาเลย
น้ำมานะมีคนเปิดน้ำ
ใช่เหรอ
มี object มี
โอเค
ถ่ายมีเฟซถ่ายไหม
ป่ะไม่มี มันแค่ถ่ายผีเว้ยถ่ายผีกับไอ้เนี่ยให้ผีมันหลอก
นั่น
อ๋อผี
ให้ ไอ้นี่หักอ่ะ
มันเปิดน้ำ ปิดแล้ว
รอให้ นี่มันเคยเป็นหัก
กูวางไว้หน้าห้องแล้วเว้ยถ้ามันเดินมาน่าจะหักอ่ะ
โอเคได้
ถ่ายรูปผีอ่ะ
<laughs> ขยัน
นี่
โอ้ยเล่นกับกูหน่อยสิเว้ยเหงาเว้ย
ตัดบินออก โอเค ตอนนี้มี3ตัวนะ เอากูตัดไปมึง
สามอ่ะสามได้ไงวะถ้ามีแต่ว่ามีอะไรบ้างเนี่ย
เอาว่ากูเอากูติ๊ก2
ยิม
GMS กับออกโค้ดออฟอะติ๊กว่าเจอส่วนติ๊กขีดค่าก็คือ รอยนิ้วมือ
แล้วหนึ่งตอนนี้มีอะไรบ้าง EMF กับ Ghost Orb อ่ะ
ขีดไอโอออฟ
เอ
รอยนิ้วมือนี่ติ๊กขีดทิ้งเลยขีดทิ้งเลย ไม่มี
Fingerprint โอเค มันก็จะเหลือ เขียนกับ Spirit Box
มีไอ มีถ้าไม่มีไอใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไม่มีขีดก็จะเหลือขีดกับเฉด
ใช่ เหลือเขียนกับบล็อก เพราะว่าถ้ามันมาปุ๊บคือถ่ายเลยอะ
มีมุมไม่ได้หรือมันปิดไม้กางเขนวะ
เรามี
มันปิดไม้กางเขนว่ะมันจะมาอะไรแล้วมันมาไม่ได้เนี่ย
ต้องเอาออก นะ เดี๋ยวเอาออกละเดี๋ยวจะใช้แล้วเราเดี๋ยวปาให้
วางไว้ข้างหลังพี่ก็ได้แจม
อ่ะ ต้องไปถามกระดานอ่ะถ้าถามกระดานก็คือสปิริต
ใช่เหรอ
ถ้าถามกระดานคือสปิริตคือจินนั่นแหละ
เสียง
เออน่าจะจินนะ แต่ต้องถ่ายจินให้ได้อะ เพราะว่า
มัน รอบนี้ลองตอบจริงดูดิถ้าถูกแสดงว่ามันตอบอย่างนี้
จิน เพราะว่าจิ
ไม่ได้พูดนะเว้ย
นจะคุยเขาบอกว่าจินจะคุย
มีแค่แห่ไอ้มีแต่
จริงเว้ยจริงเว้ย
ที่ถือไม้กางเขนที่เป็นแห่จะเป็นแห่
มันมี EMF 5ไอ้ Ghost Orb แล้วก็ Spirit Box
ใช่
ขี่มันไม่ไล่อ่ะไม่มันเลย
ถ่ายครับแชะ
ตอนนี้มีทีมเพื่อนตอนนี้มีขับรถที่
โอ้ยผีไม่ไล่อ่ะครับผีไม่ไล่อ่ะทำไงผีมันไล่วะไอ้เหี้ย
เราไปเกี่ยวบนบี
มันก็คือเสียง อะไร
อะไรวะมึงงงแงงอ่ะเหี้ยประท้วงอ่ะ
เอ อบอกแล้วเหมือนเดิมครับสเต็ปเดิม กล้อง กล้องก่อนเลยมีให้ถ่ายไหม
เอาที่คุยกับผีแล้วก็สมุดมาตอนนี้
ไม่มีให้ถ่ายว่ะ
เดี๋ยวเอา EMS ไป EMS
มัน
โอ้อีเวนต์
EMS
โอ้อยู่รอดในเวลาแล้ววันนี้โอ้โหเน้นล่าเหมือนนี้เน้นล่าเว้ย
ก็
เออเน้นล่าเลย
รอบนี้เน้นล่า
เอา EMS มาแล้วก็ที่วัดอุณหภูมิไม่กูเอา EMS ก็พอแล้วมั้ง
ไม่งั้นกูถือเพชร เออเอา
โอ้ทิ้งไม้ที่วัดอุณหภูมิไว้เอา
มาเอากล้องไป
ไม้เข่งไป
เอากล้องกับ
โอเค
อันนี้ไป โอเค
แล้วกูต้องถ่าย
โอ้นี่บ้านหิมะเหรอ
กับเกลือ เอาเกลือ
บ้านฝรั่ง
บ้านไม้ไฟไหม้ทีหายทั้งหลังเลยเนาะ
มันเหมือนบ้านนี่เลยว่ะเหมือน
เซียนนะครับโคตรอยากคุยกับผีอ่ะ หาเลยหาเลยเจอบอก
อารมณ์มันในคล้ายบ้านมาบ้านฟาร์มคล้ายๆเลย
ใช่ใช่
คล้าย
บ้านฝรั่ง
ไอ้กูชอบไว้บ้านแบบนั้นแต่เขาเสียอย่างหนึ่งสิเขาเสียอะไรรู้ป่ะพวก
ปวก
ไม้ก็
เออ
มันไม่ชินไงปวก
จะอยู่แล้วครับก็ต้องเจอกับพวก
มาคู่กันอยู่แล้วไง
ก็โดนฝนด้วยไม่ทนนะโดนฝน
เออ
เอาสิ
ซ้อ
โดนฝนแม่งก็ห่วยอีก
ต้องเปลี่ยนอ่ะเปลี่ยนเรื่อยๆอ่ะ
เฮ้ย ไปสองว่ะ
ไอ้ใต้ดินเว้ย
โอเคสามขีดเลยจ้า
สาม
เหี้ย
โอเคอยู่ระเบียงนี้ ต้องอยู่ระเบียงนี้
แถวนี้
นี่ระเบียงนี้
ไอ้ตรงไหนเอาชัวร์ดิ
แถวนี้เลยเว้ยนี่วางแม่งเลยสองอัน
หลักฐานแรก I มี
จมว่ะ
I
ไอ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 
โอเคเยือกแข็ง
จม
ไอแปลว่าฉัน
จมเว้ย
จมว่ะมันจมกล่องเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันมองทะลุได้เปล่า
ก็ แต่ก็ได้ไปเปิดไว้แล้วกูตั้งเปิดไว้
อยู่ชั้นสองเหรอวะหรืออยู่ชั้นหนึ่ง ทางอยู่ไหนวะ
นี่เราอยู่ชั้นที่เองขึ้นอ่ะคือชั้นหนึ่งเราหัวใต้ดิน
เออ
โอเคไปดูก่อนว่ามี ghost orb เปล่า
ห้องใต้ดินบ้านฝรั่ง อีเวนต์ทั้งนั้นเลย
เปิดสิ โอ้มันเห็นทะลุอยู่นี่ว่ะ
โอเคแปลว่าโชคดี
เฮ้ย
ถ้าเอ็มเอขึ้นห้าคือเป็นทอม เราไม่มีขอตัดออกเลยไม่มีตัวเลือก
เฮ้ยตอบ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  spirit box ตอบตอบ
โอเคไป เงียบ
เชี่ยเสียงพูดชัดมากอะฉันตกใจอะ
มันไม่ได้พูดไม่มัน
มันไม่มาแบบปัญญาอ่อนเลยรอบนี้มันพูด
มาเป็นประโยคเลยไหมมาเป็นประโยคเลย
ไม่มา
อะมันพูดเยอะเลย
แล้วเหรอ
ไม่เว้ยมันไม่แบบนั้นมันพูดเลยรอบนี้มันพูดเลยเว้ยพูดแบบจริงจังเลยเว้ยพูดเหี้ยอะไรสักอย่างฟังไม่ทัน
บอกมันจะหักคอมึงเปล่า
อยู่ล่าไหมหรือว่าไง
อ่ะลองดูที่ถูกว่ะมาเลยอะมาเลย
มาเลย
ยังไม่ได้ทำ
Spirit Box Ghost Orb มีอุณหภูมิ แข็ง เชี่ยตกใจหล่ะ
<laughs>
ปกติมึงจะมาปัญญาอ่อนแต่รอบนี้ไม่ปัญญาอ่อนว่ะ
รอบนี้มาของจริงเหรอ
เออ
เฮีย
เชี่ยเมื่อกี้ตกใจเลยปกติมันจะมาแบบคิดสเลติดคอเว้ย
อืม
ถูกป่าวะ
แม่
โกโก้
ยุ่งเลยเมื่อกี้อะไร
เนี่ยอยากลองของไงจัดให้
เนี่ยมาเต็มที่ให้เขาดูมือเรียบร้อย
ดีดีดีมันแค่พูดไอ้เหี้ยถ้ามันแบบมันตะโกนไหนเหี้ย
จะกลัวมันมีแค่เสียงเดียว
ลองเฮ้ยดังๆอ่ะ
อยากลองของ
นี่ไงโรงเรียน
เออ
โอ้โหเย็ดเป็ด
ลงไป
เฮ้ย
แต่เอาอันนี้ไปนะไทยเทอร์โมมิเตอร์
รีบ รับผีผ่าน เกลืออันนี้ต้องใช้เกลือ
เอาเกลือมาก็ได้หรือว่าเดี๋ยวค่อยก็ได้หาห้องก่อน
โอ
ไม่ต้องถ่ายผี
้ ครับ
เอาเกลือไปละ
ออฟ99รูว้าว หามันอะไรกัน
โอ้เฮีย
แต่ถ้าเป็นประโมมันจะโล่งกว่านี้นะตามันโล่งกว่านี้นะ
เฮ้ยแบ็คมาทางนี้ก่อนไหมซ้ายมือเนี่ยตรงเนี้ย
โอ้
อยู่ตีเลย
อันนี้ระดับอะไรเป็นตัวยากว่ะ
ยากหาเลยไง
โอเค
เอาปุ๊บล่าเลยสามารถล่า
โอเค
มีอะไรไหม
โรงอาหารว่ะ
ไม่
รับเรื่อง
อาหารมี
มาครับจะมาอาสาสมัครเป็นพลวิทยุสื่อสาร
ได้เลยคุณริวเวอร์ชัน2
ว้าว
ที่ตู้ก็แอบได้นะเว้ยตู้แต่ไม่เสือกไม่ได้แล้ว
ล็อกเกอร์
ตัวแม่งเล็กกว่าตัวมึงอีก
จริงๆมันตู้ได้เว้ยแต่ถ้าเป็นฟาโมมันตู้ได้เว้ยตู้แอบได้
เป็นเปิดน้ำเหรอ
น้ำเสีย
มาถึงเอาเลยเออ
เก็บเลย ตัวเอาตัวถูถูดูถู
ไม่เจออะไรเลย
ก็เอ๋
เฮ้ยโอ้โหสี่ขีด
เฮ้ย มา
เอาวัดอุณหภูมินี่วัดอุณหภูมิหน่อย
มันลดแล้วว่ะมันเดินไปเว้ยมันเดินไปไหนวะ นี่นี่นี่แถวนี้แถวนี้
นี้ ตรงนี้อ่ะ
หายว่ะ
ตรงนี้ อยู่ไม่เป็นตรงนี้
มีอุณหภูมิไหมมีเอาเครื่องอุณหภูมิมาป่ะ
เออไม่ได้เอามา
กูเอาไปเช็คมาทำไมวะ
มัน
เหี้ย
เอาก็ไปเอารีเอาไปเอาเกลือใช้ไหมเหรอ
เหลือสองขีดว่ะ
ใช่ใช้
เออ
เฮ้ยโอ้โหสี่สี่ตรงนี้สี่เว้ย
เกลือ
ตรงไหน
เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้มีไอออกจากปากเยือกแข็ง
ฟันออกปาก ฟันออกปาก
เอาปาก
เยือกแข็งเยือกแข็ง
โอเค
แล้ว
ตรงนี้เว้ยว่าอยู่ตรงนี้เลยเว้ยเนี่ยแต่ตรงนี้เลยแถวประตูเนี่ย
เออ
ไหนไหนไหนประตูไหนเอาให้ชัวร์เลย
สี่สองฝั่งคือวงบริเวณเนี้ย แน่นอน
ผมไปดูก่อนว่ามีกดออฟเปล่า
ไม่มีลายนิ้วมือไม่เห็น อีมันปิด
ได้
มืดมืด
ปัญหาคือแม่งใหญ่ด้วยนะคือหาทางออกไม่เจอทางไหนวะ
นี่นี่นี่ข้างหน้านะ
เฮ้ยเฮ้ยแบบ
ตอบตอบตอบได้ยินได้ยิน
ต่อใช่ไหม
แล้วมันตอบแบบปัญญาอ่อนหรือมันคุยวะ
เป็นเสียงแบบ
กาวอ่อนนิดหนึ่งเว้ย
คู่นะเว้ย
spirit box
เอออย่างนั้นเลยอ่ะ
มันเลียหูมึงเปล่า
เออมันจะเลียหูเว้ย burn โอเคหมดหน้าที่กูแล้ว
ไม่มีว่ะไม่มี ghost orb
เอ้ยเดี๋ยวมันไม่มันหรอแจ๊บ
เออเอาเลยเอาเลย
EMF ตัดออกเลยนะไม่ขึ้น5แน่นอนไม่ขึ้น5แน่นอน
ใช่ใช่ ลายนิ้วมือไม่เห็น
เออไม่เห็นเหรอ
ghost orb ก็ไม่เห็น
มีแช่แข็งก็มี spirit box
ถ้าสองอันนี้ไม่เห็นคือ demon เลยนะมันเป็น demon เลยนะมันเป็นงาน demon เลย
เออว่ะ
นี่คือกูจะลองใช้คำอื่นดูไว้ดูดิมันจะเป็นเสียงอื่นเปล่า
ทรายเออนี่ไงเดี๋ยวกูไปเอาทรายทรายไปบนบนขึ้นมา
Ghost orb มันเขียนว่ะมันไม่เขียนเหรอ
ไม่
ที่ถ้ามัน ไม่เขียนไม่เอ้ยเดี๋ยวนะ
ไม่แน่นอนอันนี้ไม่แน่นอนนะอันนี้ก็ไม่แน่นอนแล้ว
ghost orb ghost orb ghost orb ghost orb
โอเคโอเค
แล้วจ้ะ
ghost orb ghost orb
มันพูดอีกเดี๋ยวว่ะแชมป์มันไออ่ะมันไอ
แม่เว้ยแม่มันคือแม่
แม่อีกแล้ว
แน่
เว้ย
ไม่เขียน
เนี่ยมันพูดอีกแล้วว่ะ
แม่มา
ได้ยิน
พูดอะไรวะ
แหล
ได้ยินอยู่
ทำมาเลยป่ะหรือไง
มาแหล
ตรงไว้แชมป์ตรงแค่บอกว่าตรง
หลงเฮียหลงเก็บของก่อน
มาแล้ว
โอเค
แล้วครับงานมันสิวแล้วครับก็ยังไม่โดนหักคอครับเดี๋ยวว่าได้ครับบอกเลย
รอด
มี ghost orb ว่ะเห็นอยู่ยังเห็น ghost orb อยู่ ไม่มีอะไรแล้วเว้ยหมดละ
ขีดโอเค ไปเรียบร้อย แม่แม่
แล้วก็ น่าจะมีอะไร
อืม อุณหภูมิ EMF
อ๋อมันก็คือโบสถ์ที่เราเล่นกันนี่หว่า ที่กำพร้า เอาอุณหภูมิกับ spirit box มาเลยก็ได้
20 20 20 20
ไปห้องขวามือก่อนเลย
มองไม่เห็นว่ะ
ไปแล้ว
นำเลยเลย นำเลยเป็นโต
มองไม่เห็นเออ มันมืดมันมืด
มาเลยเว้ย
มืดมันมืด ไม่มีไม่มีไม่มี
ห้องน้ำน้ำเน่ามีถ่ายป่ะ
18
มี
ไม่มีหรือเปล่าตรงนี้ ไม่มีไม่มี
เอ
อะไรฮะ น่าจะอยู่แถวแถวโอนิจากระดานโอนิจา
ห้องนี้เข้าไปดูยัง
ก็
ดูนี้ก่อนก็ได้
18 17
เอา
ครัว
ดับไฟ
19เนี่ยโอนิจาไม่ใช่
เออยู่ที่เดิมวันนี้อยู่ที่เดิม
เออหาคำมานี่ก่อนต้องคำพูดคลาสสิก
แห่แท้ยินเสียงคนแห่แล้ว
เอา เปิดใหม่ดิ
เป็นไร
เอา
แห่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 
อีกรอบดิ
แห่ ดีดีเอ เดดอ ไม่ใช่ไม่ใช่ ว่ามันเยอะอะห้องมัน
ห้องเลยเว้ย
ถามอะไร ถามอะไร
เอสอะไรไม่รู้อ่ะ
อ่ะอีกรอบอีกรอบ
จะบอกว่าห้องนั้นน่ะ มันไม่ใช่ kitchen อ่ะดูแล้วว่าไม่ใช่
กันไป
kitchen
เออมันเอสอะไรสักอย่าง
ห้องอาหารเปล่า
มันมีตัวเฮด
เป็นห้องนี้ไม่รู้ไม่ได้ลงทางว่า room อ่ะ
ใช่
kitchen ตัดออกไปเลย
ประเด็นคือมันไฟมันใช้ไม่ได้แล้วอ่ะ นี่ป่ะห้องนี้ป่ะ
20 20 20 20
เฮ้ยเรียบร้อย
ลบลบ
ลบไปอ่ะมันดูที่มีไอออกเปล่า
มีนี่ไง
มี
โอเค
ลบสอง
เยือกแข็ง
อ่ะ
โอเค5 ขีด เริ่มพูดแล้วนะ
แปลว่าอะไรวะ S อันนี้เขาเรียกอะไรโต๊ะ
มานั่งกินข้าวมั้ง
เออเหมือนเป็นโต๊ะอะไรสักอย่างหนึ่ง
แบบรวมหมู่อะไรอย่างนี้
โต๊ะงานเลี้ยงโต๊ะจีน
เอาไว้จะให้กลับไปดูนี่ป่ะ
กลับไปก่อนเลยแหละ
ต้องดูออฟ ไม่ต้องลึกหน่อยวะหรือว่าห้องใหญ่จะต้องลึก
กลับไกลอยู่อ่ะเพราะมันลึกมาก แต่เขามีสองตัวมี Banshee อะไรอีกอันหนึ่ง
ไปเชื่อ Phantom
Ghost Orb ไม่ Ghost Orb เหรอ Ghost Orb ได้อยู่มั้งน่าจะนี้อยู่ ลายนิ้วมือ
ไม่ไฟกระพริบอ่ะ
ไม่มีลายไม่มีลายนิ้วมือ
เขียนตัดออกไปเลยไม่มีเขียนแน่นอน มีสองอันคือ Ghost Orb กับลายนิ้วมือเว้ย
อ๋อยังไม่เจอ
ไม่เขียนแน่นอนทิ้งไว้
วางก่อนแล้วกัน วางกล้องถูกวะเนี่ย
เขียนไม่ใช่ละ
เหลือสองตัวไม่ลายนิ้วมือก็ Ghost Orb
เออ
ตอนเนี้ยมันอยู่ที่สอง
ลองดูสักพักก็ได้ Ghost Orb อ่ะ
ไม่ได้ หรือไม่กูเปลี่ยนจุดวางเอาไง เพราะว่าบนโต๊ะอาจจะไม่เห็น Ghost Orb ไม่เห็นว่ะ
อืมไม่เห็น
เอามาเลย
ถ้าไม่มีก็ลายนิ้วมือ ใช่ปะวะเชี่ย โอ้มันไม่ดุนะ Phantom ไม่ดุไอ้ Phantom มันดุ Banshee ไม่ดุ
ไม่ชีเป็นทะลุเว้ยถ้ามันเล่าจะทะลุ
มัน เป็นเชียร์
ดู Banshee ก่อน
ต้องไปหาลายนิ้วมืออะ
อยู่แถวประตูก็จะหา
น่าจะลายนิ้วมือแหละกดออฟไม่มี
อืม
กูก็ไปย้ายตำแหน่งก่อน ถ้ามุมนี้ได้ไหม
ได้ได้
อีกทีดิ
ให้ขีดรัวๆเลยว่ะมันโหดบอกว่าวะเนี่ย
ได้ได้ ไม่เห็น
ว่าใช้แหละ ก็ปิดแหละ
มันให้ขีดรัวๆเลยถ้ามันไม่ดูมันต้องนิ่งนี่
Banshee แหละ
อืม
โหเฮียใครมันจะเจอลายนิ้วมือวะ เออ fingerprint น่ะโหใครจะเจอวะน่ะ
เวลาเจออะไรนิ้วมือมันจะเป็นสีอะไรเขียวว่ะ
สีเขียวสองแล้วจะเป็นเขียวเลย
ไม่มี Banshee อะ Banshee ดุไหมไม่ดุใช่ไหม
Phantom ดุว่ะ
รู้ยังไงอยู่วะ ทำขวาสองเราสองคนเนี่ย
งั้นลองเอา
เออ
Banshee ดูแล้วใครก็ได้ลองเลือก Phantom เลยแล้วแต่เลยเอาไงลองเอา Banshee ดูลายนิ้วมือไม่เจอ่
วาเป็นชีทางอันดีกว่า มันต้องเป็นแบบนี่เหมือนหิ่งห้อยอ่ะ
เห็นแล้วว่าเป็นกลมๆเหมือนฟองล้างจานอะ
เออเหมือนอันนี้เหมือนนั้นมันถูกแล้วนั่นถูกแล้ว
Banshee
อะไรต้อง Phantom ว่า Phantom ว่าคือ Phantom ว่ะ
Phantom ว่ะ
Phantom เหรอ
Phantom เว้ย
อืมอะไรวะ
แต่กูงงว่าออกมันอยู่ตรงไหน
เออเกมแม่
อยู่ตรงนี้เว้ย
ผีอันนั้น
งดีว่ะ
ไอ้ Phasmophobia ของแท้
ขาดผีมันไม่เล่นกับเราเลยอะมันไม่เล่นอะไรเลยอะ
บิวไม่ได้โอเคกว่าใช่ไหมบิวไม่ได้โอเคกว่าบิวแบบ
เอออีกอันหนึ่งโอเคกว่าแต่มันดูภาพมันดูงองแงงมันยาวอ่อนไง